สวัสดีครับกลับมาพบกับมือจกสายโหดอีกแล้วครับ วันนี้เรา ย้ายมาทำงานให้นายช่างเบิร์ดครับ นายช่างเบิร์ดบ้านดงเย็นครับกำลังปรับนาครับ ประมาณ นี่ก็รับงานประมาณ100,000ครับ น่าจะคิด ก็จะปรับอยู่ประมาณ1 เดือนครับ
เบิ่งแล้วผลงานก็เฮ็ดแล้วเบิ่งผลงานเฮ็ดแล้วทุกคน
เถ้าแก่เขา ให้ทำเรื่อยๆครับเถ้าแก่เขาบอกว่าเขารวยน้ำมันครับ นี่ครับรถกำลังทำงานครับ นี่ครับ กำลังให้ดูผลงานครับที่ทำ ปรับนาครับ นี่ครับ ได้เนียนไหมครับจานทำกับจานปิวครับควบคุมเองครับ นี่ครับ กำลังปรับพื้นที่นาครับ กำลังเอาดินลงที่ต่ำครับ มีการทักทายครับ เดี๋ยวโบกมือใส่ครับ ครับดูครับเขาโบกมือครับ นี่แหละครับฝีมือดีก็อย่างนี้แหละครับ งานไม่ขาดไม่สายครับ ขนาดฝนลงก็ยัง เจ้าของนาก็ยังให้ปรับนาอีกครับ นี่แหละครับ ฝีมือดีครับ เดี๋ยวเสร็จนี่ก็ มีงานต่อครับ ติดงานยาวเลยครับ กำลังปรับพื้นที่นาครับ ปรับได้สวยครับ รถแมคโครคันนี้เกิดมาเพื่อเดินจริงๆครับ เดินทั้งวันครับ ครับ กำลังปรับพื้นที่ เอาที่สูงลงที่ต่ำครับ ครับ นี่แหละครับ ใครที่กำลังมองหาสนใจ อยากได้รถขุด8 ตันครับ สอบถามผมได้ครับ ไม่ยิงครับ ทีมงานเรา มือจกสายโหด นครดงเย็นครับ ลูกหลาน บ้านดงเย็นนี่แหละครับ กำลังไล่ดินครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะไม่พลาด ทีมงาน ติดต่อได้โดย ปาร์ค
เอารถไถมาใส่
เขาแก่ได้เขาแก่บ้างเด้ เขาแก่ไง
จมอยู่
ฮะ
ว่าได้ยัง
อะไรก็
ผมจมอยู่ว่าได้ยัง
อะไร เบิ่งเศร้า
ว่าไปได้ยัง
เบิ่งเศร้า เสียให้อีกอยู่
ฮะ
ให้อีกอยู่
โมเมนโมเมนเรื่องของผมผมไม่ได้ซีเรียสอะไรนั่น
บ่นั่นไอ้สิให้อยู่แต่ว่าต่อไปส่งคนใส่ไอ้นี่เด้อ เดี๋ยวไอ้สิให้ดอก
ซอยผมนะ
ฮะ
งานนี้
อย่าง กำลังปรับหน้าดินครับ ไล่ดินลงที่ต่ำครับ นาในช่างเบิร์ดครับ ใครอยากสนใจอยากติดต่อรถเกี่ยวก็มีครับ รถเกี่ยวรถไถนิวฮอลแลนด์ จอห์นเดียร์ MU มีหมดครับ อยากให้พวกผมไปทำให้ครับ อันนี้เหมากันถูกๆครับ ผมพูดเล่นเฉยๆว่า100,000 10,000ครับ10,000นี่ ทำประมาณเกือบ10 กว่าไร่ครับ กำลังไล่ลงที่ต่ำครับ กำลังไล่ดินครับ เร็วผิวครับเดินเร็วครับ ไอ้หนุ่มเล็ก ใจใหญ่ครับ เดิน ได้ทั้งวันครับ ดูครับมันเดินครับผิวไหมครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้พวกผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจถ่ายคลิปให้ดูเรื่อยๆครับ เป็นแนวทางครับ ใครอยากได้รถขุด8 ตันครับ ราคาไม่แพงหรอกครับ คูโบต้ามีเยอะแยะครับ ช่วงนี้ เป็นคันแรกครับ ต้องรีบเอาตังค์ก่อนครับ นี่ครับกำลังไล่ลงที่ต่ำครับ หลังจากผมไป วิ่งรถครับ เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ ก็เลยกลับมา วันนี้ก็จะลงอีกครับ ก็เลยรีบมาถ่ายให้ ทุกคนดูครับ ย้ายมาที่ใหม่แล้วครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวตอนเสร็จ แล้วทำไปเรื่อยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเรื่อยครับ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจกับทีมงานมือจกสายโหดครับ ขอบคุณครับ